สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ เราก็ยังคุยกันถึงเรื่องผลของพระวิญญาณวันนี้เราก็จะคุยกันเรื่องของความอดทนของผลพระวิญญาณนะครับ ว่าความอดทนนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาถามอาจารย์เอ็มและให้อาจารย์เอ็มช่วยอธิบายให้เกิดความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับผมครับผมอาจารย์
ครับศักดิ์ขอบคุณมากนะครับสำหรับคำถามครับผมคือบอกว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากสำหรับวันนี้นะครับเพราะว่า ทุกวันนี้สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเนี่ยคือความอดทนอดกลั้นเนี่ยแหละครับผม เพราะว่ามันมีหลายเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะระเบิดออกมามั่งนะครับเราอยากจะแก้แค้นบ้างแหละเราอยากจะนู่นนี่นั่นมั่งนะครับแต่ศักดิ์ทราบหรือไม่ครับว่าเนื่องจากว่าตัวเราเองทำไม่ค่อยได้เนี่ยนะครับ เราเลยต้องมาพึ่งพระวิญญาณครับผม และผลของพระวิญญาณเนี่ยแหละครับที่คือความสามารถของพระเยซูคริสต์ครับ และเป็นพระลักษณะอย่างหนึ่งของพระเจ้านั่นเองครับ ในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้านะครับ กาลาเทียบทที่5เนี่ยหนุนใจให้เราจงเลียนแบบพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรของพระองค์นะครับ เราก็เลยจะต้องมาเลียนแบบลักษณะนิสัยของพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเราให้ ลักษณะด้านเนี้ย ถูกพัฒนาขึ้นในชีวิตของเรานะครับแล้วก็ออกมาครับผมจากพระคำพระเจ้านะครับศักดิ์ผมอยากให้ศักดิ์ลองอ่านในกาลาเทียนะครับบทที่5ข้อ22เนี่ยแหละครับแต่ในเวอร์ชันอื่นครับมาดูซิว่า คำว่าความอดทนเนี่ยเนื่องจากภาษาไทยเป็นภาษาที่สละสลวยเนี่ยครับได้แปลภาษากรีกคำนี้เป็นความหมายอื่นว่าอะไรบ้างครับ
ในส่วนฉบับของ
เอาฉบับ
King James นะครับ
นั่นแหละครับ
ฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความปราณีความดีความเชื่อ นะครับ
ใช้คำว่าอะไรครับแทนคำว่าอดทน
ถ้าในส่วน คือความอดกลั้นใจครับ
อดกลั้นใจครับผมได้มาหนึ่งคำแล้วอดกลั้นใจนะครับ
ครับผม ถ้าในส่วนของ 1971 ก็ใช้คำว่าความอดกลั้นใจเหมือนกันครับ
ครับผมมีฉบับอื่นอีกไหมฮะฉบับอื่นก็จะใช้คำว่า
แล้วก็ TNCV ส่วนของ TNCV นี้ก็ใช้คำว่าอดทนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ฉบับเข้าใจง่ายก็ใช้คำว่าอดทนเหมือนกันครับ
ทีนี้มาดูภาษากรีกครับดั้งเดิมนะครับว่าคำเนี้ยภาษากรีกเขาออกเสียงว่าไงครับออกเสียงตามผมครับ มาโคร
มาโคร
ทิมิยา
ฮิมิยา
ทิมิยา
ทิมิยา
มาโครทิมิยานะครับแปลว่าอดทนนานครับผมมาดูกันครับว่าเป็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรครับในโรมบทที่2ข้อ4ครับผม
โรมบทที่2ข้อที่4หรือว่าท่านประมาทพระกรุณาอันอุดมความอดกลั้นพระทัยและความอดทนของพระองค์ โดยไม่รู้หรือว่าพระกรุณาคุณของพระเจ้านั้นมุ่งจะชักนำท่านให้กลับใจใหม่
จากครับพระเจ้าอดทนนานกับเรามากๆครับเหมือนคุณพ่อเนี่ยลูกทำผิดแล้วอยากตีจังเลยแต่เดี๋ยวก่อนรอก่อน อดทนนานก่อนครั้งที่2แล้วครั้งที่3เตือนก็แล้วครั้งที่4ยังจะทำอีกอดทนก่อนอดทน พระเจ้าเป็นอย่างนั้นกับเราจริงๆนะ คืออยากจะลงโทษเราตั้งนานแล้วแต่ อดทนและเพราะว่าพระเมตตาคุณของพระเจ้ามุ่งหมายให้เราทำไมครับ กลับใจใหม่ พระเจ้ารอครับ เราทำบาป2 3 4 5 6 ครั้ง พระองค์บอกเราว่าให้เรา กลับใจใหม่ให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับผม อันนี้คือหัวใจของ คำว่าอดทนนานครับความอดทนนานเนี่ยครับหมายถึงท่าทีที่ถูกต้องนะครับ ต่อการที่เราถูกปลุกให้เราให้โกรธ มันจะมีเหตุนะสักที่จะมีคนมากดปุ่มของเราเคยได้ยินคำนี้ไหมกดปุ่มครับภาษาอังกฤษเรียกว่า push the button ครับแต่ละคนมีปุ่มไม่เหมือนกันครับบางคนเนี่ย โอ้ยทุบตีด่าว่าไงเขาไม่โกรธเลยครับเขาจะนิ่งครับแต่ถ้าเราหันไป พูดบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับลักษณะร่างกายเขาเขาจะโกรธแบบระเบิดระเบ้อขึ้นมาเลยครับอันเนี้ยเราเรียกว่าเราไปกดปุ่มเขาแล้ว แต่ละคนมีปุ่มเหมือนกันบางคนอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจเรื่องทรงผมนะครับผมอาจจะบางผมล้านเนี่ยมีใครไปทักเขาผมล้านเขาโมโหมากๆเลยทั้งที่ปกติเป็นคนสงบนิ่ง หรือไปทักทายเรื่องความอ้วนของเขาหรือไปทัก เรื่องอะไรเงี้ย ก็มีนะครับผม หรือบางคำมันเขาเรียกว่าเป็น keyword ใช่ไหม เป็นเหมือนกับลั่นไกอย่างเงี้ยครับผมทำให้รู้สึกโมโหออกมานะครับ มาดูโรมบทที่9ข้อ22ครับผม
โรมบทที่9ข้อที่22เป็นไปได้ไหมที่พระเจ้าทรงประสงค์จะแสดงพระพิโรธและให้ฤทธิเดชพระองค์ปรากฏ แต่พระองค์ทรงอดทนมากต่อคนเหล่านั้นที่เป็นภาชนะแห่งพระพิโรธซึ่งเตรียมไว้สำหรับความพินาศ
แม้กระทั่งคนที่ไม่ดีที่พระเจ้าพร้อมจะลงโทษนะครับ พระองค์ก็ไม่ลงโทษทันทีครับจนหลายคนมองว่าอ้าวไม่เห็นพระเจ้าทำอะไรกับคนไม่ดีเลย หรือพูดง่ายเราอาจจะพูดว่ากรรมไม่เห็นตามทันเขาสักที ก็เพราะพระเจ้าอดทนครับ พระเจ้ารอว่าเผื่อเขาจะกลับใจพอเข้าใจไหมครับ คือหัวใจของเจ้ากว้างขวางมากจนกระทั่งที่ว่าเมื่อก่อนเองเราก็เป็นคนที่ไม่น่ารักใช่ไหมฮะ พระเจ้าก็ยังรอคอยเราที่เราจะกลับใจมาหาพระองค์นะครับ1เปโตรบทที่3ข้อ20ครับ
ซึ่งในสมัยก่อนไม่เชื่อฟังพระเจ้า คราวเมื่อพระเจ้าทรงอดทนรอคอยให้กลับใจ ในสมัยโนอาห์ขณะที่ท่านกำลังต่อเรือใหญ่ ในเรือนั้นมีน้อยคนคือ8ชีวิตรอดผ่านน้ำ
จากข้อนี้กำลังพูดถึงเรื่องอะไรครับเหตุการณ์ใดในพระคัมภีร์เดิมครับ
เหตุการณ์ที่พระเจ้าทำให้น้ำท่วมโลก
ใช่ครับ ศักดิ์จำได้ไหมครับว่าก่อนหน้าที่พระเจ้าจะให้น้ำท่วมโลกเนี่ยพระองค์บอกให้โนอาห์สร้างอะไรครับ
สร้างเรือ
แล้วมันใช้เวลานานแค่ไหนศักดิ์ทราบไหมครับกว่าน้ำจะมาท่วมโลก
120
ใช่พระองค์บอกว่าพระองค์จะให้น้ำท่วมโลก แต่พระองค์รอไปอีก120ปีเลยครับ เพื่อให้คนกลับใจครับเนี่ยข้อนี้ชัดเจนเปโตรอธิบายปฐมกาลนะครับ ในการก่อนไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าคราวเมื่อพระเจ้าทรงงดโทษเอาไว้พระองค์พร้อมจะลงโทษอยู่แล้วแต่พระองค์ยั้งไว้ก่อน รออีก120ปีครับ เพื่อมนุษย์จะกลับใจมาขึ้นเรือเยอะๆแต่รู้ไหมมีคนมาขึ้นกี่คนเองครับ จากข้อนี้
8 คน
8 คนเองครับ
8 คน
และเป็นเฉพาะคนในครอบครัวของโนอาห์เท่านั้นจากเห็นหัวใจของพระเจ้าไหมครับ ว่าพระองค์อดทนนานแค่ไหนสิ่งนี้แหละที่พระเจ้าอยากให้เราทุกคนมีเหมือนกัน ให้เราอดทนนานนานกับภรรยาของเราให้เราอดทนนานนานกับลูกของเราให้เราอดทนนานนานกับคนที่ไม่น่ารัก แล้วสำแดงความรักอธิษฐานเพื่อเขารอคอยว่าเผื่อเขาจะกลับใจเผื่อเขาจะกลับมาสู่ทางที่ถูกต้องนะครับ ขอบพระคุณพระเจ้านะครับสำหรับ พระคำตอนนี้นะครับมีอีกนิดนึงครับผมอยากให้เปิดนิดนึงนะฮะในเอเฟซัสบทที่4นะครับผมข้อ2ข้อ3ครับ จะทำให้สักเข้าใจมากขึ้นว่าเราจะทำอย่างไรในภาคปฏิบัติครับ
เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 2 และ 3 คือจงถ่อมใจและมีความสุภาพอ่อนโยนอยู่เสมอ จงอดทนจงอดกลั้นต่อกันและกันด้วยความรัก จงพยายามรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่มาจากพระวิญญาณนั้น โดยมีสันติภาพเป็นเครื่องผูกพัน
สุดยอดมากผมบอกเลยว่าค่ำคืนนี้ศักดิ์จะต้องไปอ่านใคร่ครวญทั้งคืนครับกว่าจะเข้าใจข้อนี้ครับ มีคำที่สำคัญหลายคำมากแต่คำแรกเลยครับจำได้ไหมเราคุยกันเรื่อง ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของริกจอยเนอร์ใช่ไหมที่บอกว่าไม่เพียงแต่มีข้างหน้าเท่านั้นต้องมีอะไรด้วยครับ
ใช่ ผ้าคลุมแห่งความถ่อมใจ
นี่แหละครับข้อ2ในเอเฟซัสบทที่4ข้อ2บอกว่าคือจงมีใจถ่อมลงทุกอย่าง ความถ่อมใจนะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับหลังจากนั้นครับและใจอ่อนสุภาพอดทนนานคืออดทนนานไม่พอครับเราต้องสุภาพด้วย บางคนอดทนแต่ไม่สุภาพไม่ได้นะต้องสุภาพด้วยนะครับ อันที่3ครับและอดกลั้นต่อกันและกันไม่ใช่ด้วยความ ฮึบไว้นะครับฮึบไว้ไม่ใช่ครับ พระคัมภีร์ใช้คำว่าอะไรครับตอนสุดท้ายของข้อ2 ด้วย
ด้วยความรัก
ความรักใช่ครับถูกต้องเลยครับ ความรักนี่แหละครับเป็นพื้นฐานที่เราอดทนเราอดทนต่อภรรยาได้เราอดทนต่อลูกได้เราอดทนจากเจ้านายเราได้เราอดทนต่อคนอยู่รอบข้างเราได้ก็เพราะว่าความรักที่เรามีต่อพวกเขานะครับ และข้อ3ครับจงเพียรพยายามให้เราพยายามครับคงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับซึ่งใครเป็นคนสร้างไว้ครับความหนึ่งน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี้ใครสร้างไว้
พระวิญญาณ
ครับพระวิญญาณครับผมพระวิญญาณประทานความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้แล้วเมื่อนึกภาพดิครับศักดิ์อย่างศักดิ์กับผมเนี่ยเราคนละพ่อคนละแม่กันเลยเนาะ แต่พอเรามาอยู่ในพระคริสต์เจ้าเรามีความเป็นอันหนึ่งเดียวกันในพระวิญญาณครับ โดยอัตโนมัติเลยนะพระวิญญาณเคลื่อนไหวพระคัมภีร์ใช้คำว่า ด้วยสันติภาพนั้นเป็นพันธนะของศักดิ์แปลว่าอะไรนะครับ ของผมอ่านจาก1971
โดยมีสันติภาพเป็นเครื่องผูกพัน
เราเพิ่งคุยเรื่องสันติภาพไปใน episode ก่อนหน้านี้นะครับว่าพระเจ้าต้องการให้เรานั้น มีสันติภาพในองค์พระเยซูเจ้าในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ฉะนั้น อย่าให้อะไรมันแยกจากกันเลย เช่นอาหารการกินของเราทำให้เพื่อนพี่น้องสะดุดเราก็ไม่กินซะดีกว่าจริงไหมอย่างบางคนชอบกินเครื่องในอ่ะสมมุติ แต่ผมไม่ชอบแล้วผมก็จะสะดุดพี่น้องเพราะพี่น้องกินเครื่องในไหมไม่เกี่ยวสิถูกไหม
ไม่เกี่ยวสิใช่
ใช่เขาจะกินอะไรเรื่องของเขาฉะนั้นพี่น้องก็อย่ามาสะดุดถ้าหากว่าผมกินเลือด
อืม ใช่
เฮ้ยกินเลือดไม่ได้นะเอาแล้วต้มเลือดตำลึงกินไม่ได้
อืม
<laughs> คือผมอยากจะบอกว่า อย่าให้พี่น้องสะดุดเพราะเรื่องการกินเลยและเราก็อย่าไป หยิบยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มกับข้อที่แบบว่าห้ามกินนู่นห้ามกินนี่สุดท้ายครับผมกาลาเทียบทที่6ข้อ10ครับก็จะขมวดปมของตอนนี้นะครับ
กาลาเทียบทที่6ข้อที่10เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสให้เราทำดีต่อทุกคน และเฉพาะอย่างยิ่งต่อคนที่เป็นสมาชิกของครอบครัว แห่งความเชื่อ
ศักดิ์เข้าใจข้อนี้ว่าไงครับ
ถ้าเอาเฉพาะคำว่าอดทนเนี่ยเราควรอดทนและทำดีต่อครอบครัวที่มีความเชื่อกันก็เหมือนกับต้องอดทนกับผู้ที่เป็นคริสเตียนเหมือนกับพวกเรานี่แหละที่มีความเชื่อเดียวกัน ที่มีพระวิญญาณอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็ย้อนกลับไปคำที่บอกว่าอะไรนะที่เราพูดกันว่า สะดุดอะไรเงี้ย ก่อนหน้าเนี่ย
ครับผมในฉบับ1971บอกงี้ครับเหตุฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสก็ให้เราทำดีกับคนทั้งปวงพูดง่ายๆคืออย่างที่ศักดิ์บอกอะไรครับก็คือทุกคน นะครับ และเฉพาะอย่างยิ่ง ต่อครอบครัวที่มีความเชื่อพูดง่ายๆคือคริสเตียน นะครับคือทำดีกับทุกคนอยู่แล้วแต่กับคริสเตียน เป็นพิเศษคือความดีของเราอ่ะสมมติว่าเราช่วยคนข้างนอกโบสถ์ซึ่งเป็นสิ่งถูกต้องที่เราต้องทำอยู่แล้วสำแดงความรักของพระเจ้าเนาะ แต่ขณะเดียวกันเราอย่าละเลยพี่น้องของเรานะครับในความเชื่อในพระกายพระคริสต์นะครับเราจำเป็นจะต้องอดทนต่อคนทุกประเภทครับไม่เพียงแต่อดทนต่อคนข้างนอกเท่านั้นอดทนต่อคนข้างในด้วย แล้วก็ขอให้ความอดทนนี้เป็นความอดทนที่มาจากพระเจ้าเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราทำไม่ไหวเราพระองค์เจ้าข้าลูกโกรธเหลือเกินลูกทำไม่ไหวแล้ว วิธีแก้ก็คือมาหาพระองค์แล้วบอกพระองค์อย่างที่เรารู้สึกเนี่ยแหละครับพระเจ้ารับได้ทุกอารมณ์ของเราอาเมนไหม
อาเมน
พระองค์รับได้แต่อย่าไประบายกับคน ถ้าเราไประบายกับคนมันก็ยิ่งเจ็บช้ำแล้วก็เราพูดคำที่ไม่ควรจะพูดแล้วเราก็พูดออกไปโดยที่เรา ก็รู้สึกเสียใจภายหลังเปล่าๆนะครับ
ใช่
อย่าไประบายกับคนเลยเชื่อผมมาระบายกับพระเจ้าเถอะ เพราะพระเจ้ารับเราได้อยู่แล้วพระองค์อดทนนานมากๆและเมื่อเราระบายเสร็จเราบอกพระองค์เจ้าข้าขอความอดทนของพระองค์ กลายมาเป็นความอดทนของลูกขอให้ลูกอดทนนานเหมือนที่พระองค์อดทนกับลูก มานานมาก อาเมนนะครับช่วงสุดท้ายนี้ผมก็จะขออธิษฐานเผื่อพี่น้องนะครับครับผมเรามาร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาที่รักลูกขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในช่วงเวลานี้ที่เรามีโอกาสเรียนรู้เรื่องราวของ ผลของพระวิญญาณ ในส่วนที่เรียกว่าความอดกลั้นใจ ความอดทนนานข้าแต่พระเจ้าขอทรงพัฒนาความรู้สึกนี้ให้เกิดขึ้นในเราพระองค์บุคลิกภาพนี้ให้เกิดขึ้นในเราเหมือนอย่างที่มีในพระองค์ช่วยเราที่จะอดทนเหมือนที่พระองค์ทรงอดทนต่อเราและช่วยเราที่จะสำแดงคุณความดีของพระเจ้าต่อไปกับคนทั้งปวงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องในพระกายของพระคริสต์คนในครอบครัวความเชื่อของเรานี้ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่ด้วย กับทุกคนที่ได้ยินได้ฟังวันนี้ขอพระองค์ทรงเพิ่มพูนความเชื่อของเขาให้มากยิ่งขึ้นเพิ่มพูนความไว้วางใจในองค์พระคริสต์เจ้ามากขึ้นและเพิ่มพูนความอดทน ให้มากยิ่งขึ้นด้วยข้าแต่พระเจ้าลูกสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์และลูกเชื่อว่า เขาจะมีประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในอีกระดับขึ้น ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน ขอบคุณอาจารย์เอ็มนะครับที่อธิษฐานเผื่อนะครับแล้วก็ หวังว่าพี่น้องหลายๆท่านที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ก็คงจะได้ข้อพระคัมภีร์หนุนใจหลายๆข้อนะครับแล้วก็ได้อธิษฐานร่วมกันกับพวกเรานะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมมาจน จบนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับแล้วก็อย่าลืม ไปกดติดตามที่ช่องเพจศักดิ์แต่ถาม
เอ็มอยากตอบ
เจอกันใหม่ EP หน้าครับลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับได้พรครับ